ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกนะครับกับช่อง ธันวา พี อี เจ็ด Channel นะครับ ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับที่มีสาระเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอานะครับที่กำลัง เก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ขององค์รัชกาลที่เก้าอยู่นะครับเรามาติดตามรับชมคลิปสั้นๆครับ เกี่ยวกับ เหรียญที่เพื่อนๆเห็นในณขณะนี้นะครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับและ ทำไมทางช่องนะครับถึงนำเอาเหรียญนี้มาฝากนะครับ เราไปชมนะครับว่าเหรียญสองสีนะครับ ชนิดสิบบาทองค์พ่อรอเก้านะครับ เป็นแบบไหนนะครับนี่ก็เป็น ด้านหน้าของเหรียญครับจะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพักทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ครับทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าครับนี่คือลักษณะของเหรียญด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหลังของเหรียญครับ ตรงกลางเหรียญครับจะเป็นวัดอรุณราชวราราม ภายในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยและมีอักษรเบรลนะครับอยู่ด้านบน เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาได้สัมผัสว่าเหรียญนี้คือเหรียญชนิดสิบบาทนั่นเองนะครับและปี ปีพุทธศักราชครับที่ผลิตก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับด้านใต้จะมีเลขบอกนะครับว่า เป็นเหรียญชนิดสิบบาทเลขไทยกับเลขอาราบิกนั่นเองนะครับเรามาดูความพิเศษของเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปีสามเจ็ดนะครับซึ่ง เป็นเหรียญที่ไม่ติดหนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับ แต่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่สภาพสวยๆนะครับ มีการ ประกาศขายเกี่ยวกับเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ปีสามเจ็ดถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับหรือว่าเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นั่นเองครับ เราไปดูครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบไหนถึงมีราคานะครับ อาจจะสูงถึงหลัก หลักพันนะครับ ไปชมกันครับ ก็คือนะครับ เหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าเป็นเหรียญ เนื้อเกินนั่นเองนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ถือว่าหายากนะครับแบบนี้นะครับตรงใต้ฉลองพระองค์นะครับ กับตรงพระเศียรนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ แต่จะเป็น ตรง เนื้อเกินตรงพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เห็นไหมครับ ทางช่องมี ให้มิตรรักนักสะสมได้รับชมนะครับเห็นไหมครับ เหรียญที่สองนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันปีสามเจ็ดเหมือนกันนะครับ เหรียญที่สามนะเหรียญที่สามเหมือนกันนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ปีสามเจ็ดนะครับ นี่ก็ปีสามเจ็ดเหมือนกันนะครับเหรียญที่สี่นะครับ ทางช่องมีอยู่สี่เหรียญนะครับเห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่บล็อกบล็อกที่ผลิตก็คือเป็นบล็อกเดียวกันนั่นเองนะครับทั้งสี่เหรียญนะครับ ที่มีลักษณะเนื้อเกินแบบนี้นะครับ นะครับ นี่คือเหรียญที่ปกตินะครับมีราคา ไม่ถึงหลักร้อยนะครับแต่ว่า เหรียญ ที่เพื่อนเห็นในขณะนี้นะครับที่ มีเนื้อเกินนะครับ ไม่ต่ำกว่าเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มีอยู่จริงนะครับแบบนี้นะครับ ทางช่องนะครับก็รับซื้อมาเหมือนกันนะครับแบบนี้หาหาเองไม่ไม่เจอนะครับหาเองไม่เจอนะครับก็เลยได้นำคลิปดีๆมาฝากว่าเหรียญแบบนี้เพื่อนๆเจอแล้วต้องเก็บนะครับแบบนี้นะครับ สำหรับทางช่องนะครับก็ มีข้อมูลนะครับที่ มีความเป็นจริงนะครับว่าเหรียญแบบนี้ก็มีอยู่จริงนะครับเลยนำมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอานะครับที่ชอบเก็บสะสมเหรียญแปลกนะครับก็สามารถเข้าที่เข้ามาติดตามรับชมกับทางช่องได้เลยนะครับก็จะมีข้อมูลเหรียญกระสาบไทยนะครับมาให้ รับชมนะครับ การรีวิวนะครับเหรียญกระสาบ เน้นองค์พ่อหล่อเก้านะครับให้ พี่เพื่อนๆครับได้รับชม เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญ ที่ มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ เอาเป็นว่าตลอดเวลาแล้วกันตลอดวินาทีนะครับซึ่ง ราคาของเหรียญจะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับไม่คงที่นะครับสำหรับเหรียญกระสาบไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ที่มีราคานะครับและเป็นเหรียญแปลกนะครับที่ค่อนข้างหายากนะครับมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ และ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝาก กดติดตามกับทางช่องครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับข้อมูล จากทางช่องนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญที่มีความแปลกและมีอยู่จริงไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ